และนี่ครับคือแขกรับเชิญที่โหเรียกว่าหาคิวได้ยากมากแล้วเราจองคิวได้นานที่สุดเลย ถือว่า
เออคนนี้เครื่องเป่าเล่นเครื่องเป่า
โอ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น
นี่คือแบบหลายหลายรายการจอง2 ปียังไม่ได้ แต่ว่ารายการเราพามานะครับวันนี้นนท์ ธนนท์ เราจองมากว่า 5 ปีนะครับ 5 ปีนะครับ
เยอะไปเยอะไป
รายการยังไม่ถึง
คิวที่กว่าจะได้มาเนี่ยคือจองยาวนานมากเอางี้ตั้งแต่ต้นปีถึงตอนนี้ทำงานอะไรไปบ้าง
โอ้โหจริงๆหลักๆก็อยู่กับเพลงออกไปเล่นอะไรเงี้ยครับ
คอนเสิร์ต
อืม
อย่าง
คอนเสิร์ตใหญ่กี่อัน
คอนเสิร์ตใหญ่เหรอจริงๆก็มีแทบทุกปีอย่างล่าสุดนี้ก็จะ
หมายถึงเป็นเกส
ผ่านไปคิงดอมอ่ะ
เป็น Kingdom ใช่
อ๋อ
Kingdom ก็จะเป็น4คนกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ได้เล่นกลางคืนอ่ะอาจ
อ่า
บ่อยนะ
จะไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าด้วยตัวนนท์ด้วยสุขภาพด้วยอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะติดต่อนนท์นะครับตอนนี้ก็มาติดเปลี่ยนไปเป็น
แล้ว
Zeal ได้นะ
Zeal Rock Band
เพราะงานใหญ่เราไม่รับนะครับเพราะงานใหญ่เราไม่รับนะครับ
เรารับแต่งานผับ
รับงานเล็ก
ตอนที่พี่ออกอัลบั้มแรกตอนนั้นนนท์น่าจะ
ผมเกิด2539
เท่าไหร่ครับพี่ชู45 ลบ 39
6 ปี
6ปี
ตอนสองรักออก
6 ขวบ
6 ขวบ
พอจะจำได้ไหมว่าตอนนั้นฟังเพลงอะไร
รู้จักเรายัง
ตอนนั้นฟังซิวยัง
รู้จักเพลงอะไร
ผมฟังสองล้านผมเห็นพี่เป๊กใส่หมวกไหมพรมแล้วก็ตอนนั้นผมก็มีหมวกไหมพรม
ได้ฟังเห็น
อ่า
อย่างเงี้ย แต่ว่าใส่ตามวันนั้นอันวานะแต่ว่าใส่ตามวันนั้นอันวานะ
เฮ้ยนี่ดีไม่ได้เกี่ยวกับพี่เบ๊ก
ฮะ ไม่แต่พี่เป๊กมันหล่อหลอมไงยุคนั้นอะ
ไอ้
แล้วจำได้ว่าเล่นอยู่ในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เพื่อนก็คือจะเปิดอย่างเงี้ยตั้งแต่8 ขวบ 9 ขวบนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อะไรเงี้ย
แน่ใจนะที่เห็นน่ะเป็น
เอาจริง
Zeal ไม่ใช่พี่วิทย์ไฮเปอร์นะ เพราะว่า
มันเหมือนกัน
คล้าย
ลุคเราคล้ายกันนะ
เอาจริงๆอยากรู้เรารู้จัก Zeal จากตอนไหน
จริงๆถ้ารู้จัก Zeal ก็คือตอน เริ่มมาสนใจแบบว่าอยากมีวงอยากตั้งวงตอนนั้นก็จะมีใครบ้างอะที่นนดูมี
ดนตรี
Zeal ประติมากรรมน้ำแข็งอะเบบี้บูใครกะแคลสที่แน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
โปเตโต้บอดี้สแลมวงเยอะมากตอนนั้น
หมอต้นหรือว่า
หมอต้น
ถ้าชอบสุดก็จะเป็นโมเดิร์นด็อกไม่ได้มองเรื่องอยากเป็นศิลปิน
ทำไมถึงรู้ว่าตัวเองร้องเพลงได้
โอ้โหย้อนยาวเลยนะเนี่ย
ย้อน
ย้อนไปเลย
ย้อนยาวเลยนะเนี่ยก็คือเพื่อนเพื่อนเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะตู้หยอดเหรียญนะครับกลางคืนเขาก็จะมีแบบขี้เมาอะไรเงี้ยแต่
ลึกไปเหรอต้องหาโดเรมอนไหม
เอาทำไมมอง
ว่า
อันนี้
แล้วทำไมต้อง
ด่าหรือว่า
ไม่ใช่
มองมาทางพี่
ไอ้
ไม่
แบบพวกมึง
อ๋อ
เดี๋ยว
นนท์มึงก็มองตรงๆไป
ไม่ผม
แม่
ก็แชร์โฟกัสไปเรื่อยๆเพื่อนจะทำหน้าที่คือล้างตู้ก็คือเอาเหรียญออกเปิดคอนโซลเก็บออกมาอะไร
เก็บเหรียญเก็บเหรียญ
อืม
เงี้ยจังหวะนั้นมันร้องฟรีครับแล้วก็ยังอ่านหนังสือไม่ออกแต่รู้สึกว่าร้องแล้วแบบเพื่อนมัน
อ่า
joy มันสนุกกัน
ก็คือมั่วแบบไม่มี skill มาก่อน
ไม่เลยอ่านหนังสือไม่ออกเลยตอนนั้น4
แต่ว่าปรากฏว่า
ขวบ
แล้วสรุปได้ตั้งวงไหมอย่างที่คิดไว้อะ
มาเริ่มตั้งวงจริงคือตอน13ครับเห็นเพื่อนคนนึงเอากีตาร์มาแล้วเล่นโชว์หญิงแล้วเราก็ถามเขาว่าตั้งวงตั้งอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเพื่อนก็ไม่ได้คิดเรื่องตั้งวงกัน
อืม
มันแค่เล่นจีบหญิงอะ
เล่นจีบ
เล่นลูกโชว์หญิงอะ
อ่
ลูกเดิมๆอะลูกเดิมๆอะ
ลูกเร็วๆแบบจังหวะไม่ตรงอ่ะลูกเร็วๆแบบจังหวะไม่ตรงอ่ะ
เอ๊ะอันนี้ส่วนตัวหรือเปล่า
มึงพูดถึงไอ้นั่นเหรอไอ้นั่นเหรอ
ก็เลยเหมือนแบบค่อยๆถามเขาตั้งวงกันไหมอะไรมันค่อยๆแบบล็อบบี้เข้าไปเรื่อยๆอะ ล็อบบี้เข้าไปเรื่อยๆจนแบบ
ล็อบบี้ล็อบบี้
อ่ะลองหน่อยก็ได้มีเพื่อนอีกคนนึงเล่นเบสเหมือนกันเอ้านี่มันในฝันเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยกลายเป็นว่ามือเบสดันเป็นหลานเจ้าของห้องซ้อมอีก
เอ้า
โอ
โอ้ย
้ย
โอ้โห
มีโอกาสมีโอกาส
โคตรดี
โอ้โห
ซ้อม
ซ้อมฟรีซ้อมฟรี
นี่ถ้าเป็นหวยนี่ก็ถูก2งวดติด60 ล้านอย่างเงี้ย
เออ อ่าอ่า
ก็แบบรู้สึกดีมากเลยอะไรเงี้ยจู่ๆก็เข้าไปในห้องเลยก็เป็นนัวเนียแบบว่าอ่ะเจอเครื่องนี้
ห้องซ้อม
เดี๋ยว
เครื่องนั่น
ยังไงนะยังไงนะ
ไป
คิดดีไม่ได้เลยนะเมื่อกี้
คิดดีไม่ได้เลยเมื่อกี้
แล้วก็เราจำได้ว่าก็เราก็ไปที่ไมค์เลยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเสียงแตกเสียง
อืม
เสียงก็เลยแตก
มันไม่เหมือนเดิม
ช่วงเสียงแตกหนุ่มพอดี
หนุ่ม เสียงแตกหนุ่ม
ใช่
อ๋อ
เปลี่ยนคีย์พอดี
ก็กลายเป็นว่าไอ้ทั้งหมดที่เราทำมาก่อนหน้านี้เป็นโมฆะหมด
แล้วสรุปได้ตั้งวงสำเร็จไหม
ตั้งวงสำเร็จครับโดยที่เราไปตีกลองแทนคือตอนนั้นนะคิดแค่ว่าเอาว่าเดี๋ยวถ้าเสียงมันโอเคขึ้นอ่ะ
ค่อยกลับมา
ก็กลับมาร้องได้กลายว่านักร้องก็ได้เป็นนักร้องหญิงเข้ามาพอจบม.3 ปั๊บมือกีตาร์เนี่ยเขาย้ายโรงเรียน
ย้ายโรงเรียน
กับมือเบสเพราะเขาเป็นรุ่นพี่เราปีหนึ่งใช่ไหมครับเราม .2
ไอ้มือเบสไอ้ห้องซ้อมใช่ไหม
ใช่เขาห้องต่างเขาออกแล้วเราก็ต้องหาวงต่อไป
โอ้ไปละห้องซ้อมเราไปละ
หาสมาชิกใหม่
วง ใช่แต่ว่าตอนนั้นก็เหมือนเริ่มมาร้องสตริงแล้ว
อืม
ตีด้วยอะไรเงี้ยช่วงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมีคนไปเห็น
อืมอืม อืม
เขาก็พามาอยู่กับวงที่กรุ๊ปกันอยู่ในสยามกลการหรืออะไรสักอย่างอ่ะตอนนั้นอ่ะเป็นเด็กๆที่เรียนยามาฮ่า
เขามี เป็นแบรนด์อยู่แล้ว
เสียงเรากลับยังเสียงเรากลับยัง
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ
ยังไม่กลับนะเนี่ย
เสียงหนุ่ม
ยังไม่กลับ
กลับมาแล้ว 100%
อ๋ออีก100%แล้ว
เป็น
ใช่
100% แล้ว
แล้ว
แล้วก็เลยจู่ๆเขาให้เราไปเป็น frontman
อืม
เพราะว่าเหมือนวงนั้นเราก็เหมือนเล่นมี character ที่ขี้เล่นอะไรเงี้ยแต่วงอ่ะเขาจะนิ่งๆกันหมดชื่อวงก็จะเป็นเครื่องหมายคณิตศาสตร์อยู่เลยอ่ะคือนิ่งมากทุกอย่างนิ่งมากอะไรเงี้ยผมก็เลยเหมือนเข้าไปเหมือนเติมสีสันให้กับวงเขาก็เป็นครั้งแรกที่ไปในฐานะ
อืม อ่า
frontman อย่างเดียวแล้วไม่ต้องตีกลอง
ไปถึงปุ๊บก็อย่างนี้เลย
มันมี
ฟอนนั้นฟอนลำอันนั้น
ฟ้อนอันนั้นฟ้อน
ฟอนแมนโทษ
ฟอนลำ
ไม่มีท้อไม่มีท้อ
โทษโทษ
ไม่มีท้อ
แล้ว The Voice มันมาได้ยังไง
เอออยู่ใคร
เพราะอันนั้น The Voice ก็ประกวดตอนไม่เกินจากนี้นานหรอก
แนะนำ
จริงๆตอนนั้นน่ะพอตั้งวงอะครับก็เริ่มประกวดจริงจังเริ่มประกวดเรื่อยๆต้องพยายามให้มันเราให้ได้เล่นในทุกเวทีอะไรอย่างเงี้ย
ไปชนะมากี่เวทีตอนนั้น
จำได้ว่าจุดสูงสุดในวงตอนนั้นก็คือได้รับรางวัล Best Lead Vocal มั้งของ Yamaha Band Battle ครับ
โอ้
ใช่ 2015
เฮ้ยเป็นรายการใหญ่นี่ Band Battle อะไรเนี่
ใช่
ใช่
ย
ใช่ไปเที่ยวรายการใหญ่
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าไปเล่นกับเด็กที่เขาเรียนดนตรีใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วผมก็ไปลงทะเบียนไว้เพราะว่าคนที่จะประกวดได้เนี่ยต้องมีชื่อเรียนกับเขา3เดือนซึ่งผมไม่ได้ไปเข้าคลาสเรียนเลยจำได้ว่าครั้งแรกที่โผล่หัวเข้าไปในคลาสเรียนร้องเพลงอ่ะแล้วเห็นเขายืนเล่นน้ำลายแล้วผมกูไม่เข้าเด็ดขาดกูไม่เข้าเด็ดขาด ผมก็เลยแบบว่าบอกอาจารย์ว่าผมขอไปซ้อมวงนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเป้าหมายจริงๆในการเรามาเรียนที่นี่ก็คือเราอยากประกวด Band Battle
อ่า
พอตั้งวงประกวดไปสักพักนึงครับเราก็เดินสายละมีเวทีไหนไปจู่ๆมันมีอาจารย์นี่แหละเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีรายการหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้วันนี้วันนี้ไปที่นี่ที่นี่ที่นี่เราก็คิดว่าเหมือนวงทั่วไปเราก็เอาเพื่อนไป
วง
วงเหรอ
เหงาเลย
พยายามเลี่ยงคำว่าโง่แล้วนะ แล้วคือตอนนั้นผมไม่คิดที่จะประกวดเดี่ยวแล้วครับพอไปถึงป้ามันเป็นรายการประกวดเดี่ยว เราก็ยังดื้อยังถามเขานะว่า
เพื่อนเข้าไปได้ไหม
เอาเพื่อนเข้าไปได้ไหม
เอาเพื่อนเข้าไปได้ไหม
ประมาณนั้นแหละเขาก็บอกว่าก็ได้แต่เต็มที่2คนโอเคเป็นร้องคู่นะอ๋อไม่มือคีย์บอร์ดร้องไม่ได้
ใครจะเล่นด้วยจะเล่นกับเรา
แต่ให้ไปด้วยให้ไปเล่นด้วยไม่ได้น้องน้องไปอ่านดีๆนี่รายการมันคืออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจะกลับแล้วมือคีย์บอร์ดมั้งก็เลยบอกไปเถอะเข้าไปเหอะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกไม่มีรูปเดียวกูมีเอามา <laughs> เอาไปอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนจังหวะครับมันก็จับพลัดจับผลูอะไรเงี้ยตอนนั้นก็กลายเป็นว่าก็เข้าไปออดิชั่นเพลงที่ซ้อมกันมา
เออเพื่อนน่ารักเนี่ย
เอาแล้วเพลงแรกเอาไปประกวดคือเพลงอะไรที่ไปร้องให้เขาฟังเลย
เพลงแรกตอนนั้นโอ้มารายการ Zeal ทั้งทีใช้เพลงฟ้า Tattoo Colour ครับใช้เพลงฟ้า Tattoo Colour ครับ ฟ้าเธอไม่ส่งมาใคร เธอมีใจ
เล่น
ทุกคน
ตอนนั้นอะรู้ไหมว่าคนต้องประกวดกี่คนแล้วเราชนะเข้าไปได้
คนเป็นหมื่นนะครับ
เป็นหมื่น
เป็นพันเป็นหมื่นนะผมว่าจำไม่ได้เหมือนกับว่าปีแรกอะ10 12 ปีที่แล้วอะโชคดีคือรอบ scout ของแต่ละภาคอะเรา ไปเช้ามากครับเราเลยได้ออดิชั่นเราเลยได้ออดิชั่นเราเลยได้ออดิชั่น
เฮ้ยเสียง
แต่ว่ามันมาเริ่มรู้สึกว่าเหมือนถ้าพูดง่ายๆก็ไม่ใช่แบบเด็กแค่ gap อายุแค่นี้แบบ
มันคือแบบ
15ถึง
เหมือนรุ่นโอเพน
20 อย่างเงี้ยเป็นรายการที่ไม่ใช่แค่ range กว้างนะแต่คนที่มาบางคนเป็นครูสอนร้องเพลงเป็นนักร้องที่ไปประกวดเทศกาลดนตรี
มาแล้ว
มาแล้ว
ต่างชาติมาแล้ว
อืม
ตอนนั้นนะผมนั่งข้างใครรู้ไหมผมนั่งข้างนั้นเหน่ง
อ๋อ
นั้นเหน่งพี่คิงอ่ะ นั้นเหน่งถามเขาแหละมีเมียยัง น้าผม16ผมไม่รู้จะตอบน้ายังไงเลยอ่ะ
โหแล้วตอนประกวดนี่คือตอนรอบรายอ่ะมันต้องถ่ายทำด้วยนะ
ครับ
ตื่นเต้นป่ะถ่ายทำด้วย
เอางี้ผมขึ้นเวทีไปไฟ LED อ่ะ
อ่า
ผมไม่กล้าเหยียบถามว่ารู้แมวอะไรบ้างดีกว่าแล้วมายืนยังไม่ทันร้องน้องเสื้อลายมันวิ่งในกล้องกูก็ใส่ลายสก๊อตมาตลอดชีวิต
กูจะรู้ไหม คือถ้าสมัยก่อนต้องอธิบายกล้องมันแบบพอเจอเสื้อลายที
เยอะ
อ่ะแม่งวิบวิบวิบมันจะวิบวิบอย่างงี้
แล้วคือตอนนั้นรู้สึกเลยว่ากูตกรอบได้เลยไหมตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่หวังแล้ว
ไม่อยากกดดันแล้ว
กับทีมงานเราก็ไม่ถูกใจเขาแล้วอ่ะคือเราไปยืนแบบขัดใจเขาไปหมดอ่ะ
แล้วผลปรากฏเพราะพี่จำไม่ได้แล้วว่า
พี่ก้องกดครับ
ตอนนั้นเป็นไง
อยู่ที่พี่ก้อง
พี่ก้องกดซึ่ง
พี่ก้อง
อย่าใช้คำว่าเป็นคำสุดท้ายใช้คำว่าเป็นโน้ตสุดท้าย
โอ้โห
ความรู้สึกเป็นไงพอ
แล้วกดมาด้วยสีหน้าที่พี่ก้องเองก็ยังไม่มั่นใจนัก
นี่นนท์ยังโชคดีนะที่แบบเหมือนร้องอยู่แล้วคนหันหลังแล้วหันกลับมาผมร้องคนหันหน้าดูอยู่เงี้ยหันหลัง
ใจอะไร
หันหลังกลับ
กลับบ้านเลย คือเขารู้สึกคนละแบบ
The Voice
ไม่อันนี้
นะ
The Voice
เป็น reverse
ยังดี
และก็เป็น
วืบอยู่ๆมัน
ใช่เข้า
ผ่านไปเร็วมากปึ๊บจบแล้ว
ใช่ ใช่
แชมป์
แต่คิดอย่างเดียวเลยคือ
แชมป์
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 ชีวิตเปลี่ยนไหมจากเด็กมัธยมเดินกลับไปโรงเรียนอีกทีนี่คือแบบเดินกลับไปโรงเรียน้อีกทีเลย
แชมป์ โอ มีป้ายน้ำเรียนเปล่า
ยืนไหม
ดียัง
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
อ้าวอ้าว
อ้าว
ไม่มีอะไรทั้งนั้นหลักๆก็คือเพื่อนๆนะครับแบบว่านู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าเราได้เรียนเป็นเทอมสุดท้ายกลายเป็นว่าเอ้าก็ต้องออกมาเพราะว่าต้องย้ายมาเรียนที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่
ต้องย้ายโรงเรียนเลย
แล้วศิลป์ญี่ปุ่นที่เราเรียนก็ไม่มีมีแต่ศิลป์จีนอะไรเงี้ยก็ต้องเรียนจีนอีกคือมันทุกอย่างมัน
ต้องมาทำงาน
control ไม่ได้หมดเลยอ่ะแล้วก็ต้องเข้ามาทำงานไม่ได้เข้ามาแบบแค่มาเรียนเฉยๆ
งาน
อืม
เข้ามาเสร็จเรียนเสร็จเราต้องไปทำงานเอาง่ายๆแค่วันที่ได้แชมป์อย่างเงี้ยครับดีใจได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเสร็จปั๊บรีบนอนตี 3ตื่นไปเรื่องเล่าเช้านี้คือ
ตอนนั้นกลับหนึ่ง
เราเหมือนตอนนั้นเรายังดูทุกครั้งที่ไปโรงเรียนอยู่เลยเรื่องเล่าเช้านี้อะไรเงี้ยจำได้นะจู่ๆแบบ5 4 3
อืม เฮ้ย
ให้เป็นเรา
2 แทมแทมแต่แทมแทมแทมแต่แท
โอ้โห
เออ
มแทมแทมแต่แทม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 แท
แอม
ม กล้องแพนมาปั๊บหน้าผมเทามากแบบ
เอาเลยเหรอ
ครั้งแรกเห็นตัวเองในจอมอนิเตอร์ นั่นกูเหรอ
ตอนนั้นการทำงานหลากหลายแค่ไหน
เพลงโฆษณา
อืมโอ้
เพลงหนังเพลงละครเพลงซีรีส์เพลงตัวเอง
โอ้ โอ้
แล้ว
เล่น
เล่นละครไหมเล่นหนังด้วย
หนัง เรื่องแรกพี่ปรัชญาปิ่นแก้วเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
โอ้ย
เล่น
เฮ้ย
บอสเก่านะ
เรื่องแรก
บ้านเก่าเลย
เล่นเรื่องแรกโดดสะพานลอยตายครับผมโดดสะพานลอยตายครับผม
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
เล่นเรื่องแรกก็ตายเลย
ซีนแอคชั่นเลยเหรอ
โดดตอนจบ
สงสัย เขาให้ถือเคล็ด
เดินแบบถ่ายแบบ
เดินแบบถ่ายแบบใช่ครับเดินแบบ
เดินแบบ
มี
ถ่ายแบบ
ส่งเขาส่งเขาใน
แล้วก็เดินแบบ
ส่งเขาได้นะ
แบบ
ตอนนั้นสนุกมากเพราะเราได้ไปเดินปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ด้วย
ถ้าเกิดไม่ได้ร้องเพลงงานที่ทำมาทั้งหมดอะชอบอะไรอีกลองลงมา
จริงๆผมสนุกกับการทำในฝั่งเสียงนะ
ถ้าไม่ได้ร้องเพลงอาจจะ
นักพาก
อ๋อนัก
ชอบภาค
ย์เคยยัง
ภาค
ก็เหลือแค่ภาคการ์ตูนเนี่ยที่ยังอะไรเงี้ยนอกนั้นทำแทบจะครบแล้วอะไรเงี้ยในฝั่งเสียงแต่ว่าก็ยังรู้สึกสนุกนะ
อืม อืม อืม
อะไรเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำไปได้เรื่อยๆจนแก่
พอมันสำเร็จอะไรแบบนี้แล้วอ่ะมันมีมุมความเครียด อะไรอย่างนี้ไหมของเราเนี่ย
นนท์ไม่เครียดเลยไม่ใช
เลยเหร่อ
รู้สึกว่าแบบมันสำเร็จเพราะรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรที่สำเร็จนนท์เลยไม่เครียดอะ
เหมือนเดินไปทุกวัน
แต่นนท์ไม่ได้รู้สึกว่านนท์เป็นคนล้มเหลวนนท์ไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่นนท์
อืม
อ่า
ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับมานั้นเป็นความสำเร็จที่อยู่กับเราไปตลอด
อ่า
เพราะว่าพอมันจับต้องไม่ได้แม้แต่บางสิ่งที่เราจับต้องได้เนี่ยอันเนี้ยมันก็วันหนึ่งมันก็จะหายไปในความว่าเอาเข้าปากมันก็หายไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็หายไป อืม
คือเพราะนั้นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้มันก็เชื่อไม่ได้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า
อืมก็คือเหมือนว่า
ตัวเองมีอะไรไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีอะไร
ก็คือมีความสุขในทุกวันกับสิ่งที่ตัวเองทำแค่นั้นเอง
เราออกจากเรื่องงานนิดนึงเพราะว่าโอ้ยหลาย ๆ คนอยากรู้ว่าชีวิตส่วนตัวของนนท์เนี่ย
ครับ
นอกจากเรื่องงานเนี่ยโอ้โหมัน
ถ้าไม่ทำงานถ้าไม่ร้องเพลงสิ่งที่ชอบเวลาที่อยู่ส่วนตัวชอบทำอะไร
ชอบเล่นเกม
อ่า
เกมอะไรเกมอะไร
อันนี้คือจริงจังเลยเกมอะไรอ่ะถ้าเกมต้องเป็นพี่ศิลาเลยนะ
เล่นเกมแบบ
เกมอะไร
ใช่
เล่น
เล่นเกม
Play 5เราเล่น Play 5
เกมอะไร
P5
เล่นเพื่อผ่อนคลาย
อ๋อ
เล่นยังไงให้มันเหลวแหลก
ให้มันเครียดกว่าเดิม
ก็คือเติมตังกระจุยอย่างงี้ป่ะ
ใช่
เพลงเพลงไม่ต้องเติมเยอะอยู่แล้ว
ประมาณนึงแต่ผมไม่ได้เติมจริงๆไม่ต้องเติมเยอะ
อ๋อเหรอ
อย่างพวก
แต่มันต้องเอาชนะ
เติมประมาณเท่าไหร่แม็กสุดที่เคย
โอ้แม็กสุดนะผมพูดได้ไหมวะผมพูดได้ไหมวะ แม่ก็ดู
อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ก็ได้
อ๋อแม่ดู
ล่าสุด Apex Legends นี่ตี100,000กลมๆแสน
อ๋อแม่ดูเหรอ
เติมไป100,000เนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยพี่ชู เงินแสนเรายังไม่เคยเห็นเลย
อันนี้มึงเป็น
เขาเอาไปเติมเกมหมดแล้ว
วงมาร์เก็ตติ้งปีๆไว้
ไม่แต่ว่ามันเป็นความสุขเขาไม่ได้ไปซื้อเรื่องอื่นไง
เออ
หลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็
เขาชอบเล่นเกมชอบอยู่บ้าน
ชอบเล่นเกม
อยู่บ้านเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคือจุดเชื่อมโยงกับโอ๊ตไหมการเล่นเกม
จุดเชื่อมโยงหลักเลยแหละ
หลักเลยใช่
จุดเชื่อมโยงหลัก
หลักเลยเพราะว่าจริงๆเจอกับพี่โอจะเจอในเกมมากกว่า
ไหมที่เป็นแบบ แล้วก็เจอ
อย่างน้องนนท์นี่คือถ้าเดินห้างตอนนี้คือเป็นไงบ้างครับ
โอ้แต่ก็เดินปกติครับ
เมื่อย
เดินปกติ
ใช่ก็คือ
เคยเดินอย่างนี้แล้วมันลำบากพี่ศิลาผมเคยเดินอย่างนี้แล้วมันลำบากผมก็เลยเดินปกติดีกว่าไม่เห็นบอกว่าเป็นคนไม่แบบรับของแพงๆ
อ๋อเดิน ห้างยังไง
อ๋อเป็นแฟนเหรอครับเพราะมันแพงไงเกรงใจเขาว่า
แค่นี้เลยเหรอ
ผิดไปเลยว่ะ
แง่
ขอบคุณมากเลยครับ
อะไรอะไรมึงรับอะไรมา
ไม่เพราะ
ฮะ
จริง
บางทีอ่ะบางคนอ่ะเขามองว่าเขามีน้ำใจมาให้จะเสียน้ำใจเขาหรือเปล่าแต่เราเลือกที่จะ
เป็นสิทธิ์ของเขาที่ให้เป็นสิทธิ์ของเรารับหรือไม่
นี
ผม่ว่านะถ้าตรงกลางระหว่างนี้นะผมไม่ได้อยู่ใน position ที่เราปฏิเสธไม่ได้นี่เราปฏิเสธได้นะเราบอกเขาได้ว่าอันเนี้ยมากไป
อ๋อ วิธีการบอก
อันนี้มากไป
เราดูยังไงว่าไหนมันมากไปน้อยไป
วิธีการบอก
ว่า
ให้เขาแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
คือจริงๆไม่ได้มีวิธีอะไรฮะคือก็แค่บอกเขาตรงๆแล้ว
บอก ตรง
อืม
ก็ไม่ได้บอกด้วยความรู้สึกว่า
เราเกรงใจ
เรารู้สึกดี
อ่า
เรารู้สึกดีเรารับมันด้วยความรู้สึกอะที่เขาอยากให้แต่ว่า
ไปแล้ว
ของเราไม่ได้ต้องการอะไร
ขอเป็นรับความรู้สึกแทน
ใช่เพราะโดยส่วนตัวเราทุกวันนี้ที่ออกไปเล่นคือเราอยากไปเจอคนดูอยากไปเจอแฟนๆนั่นแหละ
อย่าไปเจอโมเมนต์แบบนี้แค่นั้นเอง
ใช่ รับงานเอาสังคมช่วงนี้แบบว่า ตามมูดแบบ feel ไม่มาทำหาอะไรไม่พีคมากไหม
เอ อ
ประมาณนั้นเหมือนเราค่อยๆไปประมาณนั้นนะครับถามว่าเราทำเป็นอาชีพมาได้นานขนาดนี้เพราะอะไรก็เพราะพวกเขานั่นแหละเวลาเราถูกไหมศิลปินทุกคนนะเวลาเราไปเล่นแล้วมีคนมารอดูอ่ะดีใจมากเลยพี่
อืม อืมอืมอืม เออ
สมัยก่อนผมไปเล่นอ่ะมีคนดูไม่กี่คนเองนับหมาด้วยนะนับหมาเพื่อให้ตัวเลขเพิ่มด้วย
อืม
ลงทุนนับหมาด้วย
อยากรู้ว่า
น้ำหมาด้วยอย่างน้อย
มีวิธีดูแลแฟนคลับยังไงบ้าง
หมาเดินมา2ตัว โอ้ผมว่าเขาดูแลผมดีมากๆด้วยความเป็นผู้ใหญ่กันเยอะครับในช่วงแรกๆตั้งแต่นนท์ประกวด
อืม
The Voice ครับ
อืม
แล้วพี่ๆที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะอันนี้เราอาจจะไม่ต้องตามน้องขนาดนั้นเอ้ยอันนี้มันเป็น
อืม
part อื่นๆของเขาหรืออะไรเงี้ยเขาเข้าใจเรื่องระยะเรื่องอะไรเงี้ยแล้วตัวผมเอง
อืมได้ อืม
ก็เลยพยายามให้เท่าที่ผมจะให้ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันก็มีอะไรก็จะบอกจะคุยกับเขาวันนี้อาจจะเดินตามไม่ได้นะวันนี้อาจจะต้องอยู่แค่ตรงนี้นะอยู่กันเรียบร้อยนะอยู่กันนู่นนั่นบางทีว่างผมก็ซื้อน้ำเข้าไปฝาก
อืม อืม อื
ซื้อลูกอมเข้าไปฝากบางทีนั่งนานน้ำลายบูดมันก็กลัว
ม <laughs> ซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันเข้าไป
ก็ซื้อลูกอมเข้าไปฝากอะไรอย่างเงี้ยแปรงฟันก็น่าจะยากไปอะไรเงี้ยผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอนะเราไม่ต้องแบบว่าโอ้นี่นั่นอะไรเงี้ยแค่แบบ
อ่า ดี
เฮ้ยแต่ผมเคยให้สร้อยคอแบรนด์เนมน้องน้องนนท์ไปนะ
ค่อยๆแชร์กัน ใช่ใช่ใช่
ผมคล้องให้กับคอเลย
ใช่ตอนนั้นที่โชดีซี
นี่มึงทวงบุญคุณปะ เนี่ย
Move on move on จริงๆ
ใช่ผมออน
ทวงบุญคุณปะเนี่ย
ผมให้
เนี่ยแบบนี้ป่ะคล้ายๆอย่างนี้ป่ะ
สร้อยคอแบรนด์เนมเลย
ใช่ไป
นี่
แบรนด์เนมไงทิ้งไปยังทิ้งยัง
เก็บไว้แล้วเอาไปเก็บไว้แล้ว ยังไม่ทิ้ง
เอายังไม่ทิ้งนะโอเค
แต่พยายามหาจังหวะอยู่
แต่ไม่ได้เอากลับ
เอาไปขัดโต๊ะเลย
เรื่อย
พยายามหาจังหวะ
ๆพยายาม
หาจังหวะอยู่
รวม
หาจังหวะ
รวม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 หลายๆอย่าง
ไม่สาเหตุที่ตอบได้เพราะว่าหาจังหวะทิ้งยังไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
ยอก พอดีที่ออฟฟิศมันมีที่เปิดแบบเปิดไข่จิงโจ้อยู่ว่าจะใช้นั้นให้พังก่อน
แหมยิ้มฟันขาวเลยนะเรื่องแฟนคลับครับเรื่องแฟนคลับเพราะว่าเชื่อว่านนท์น่ะจะต้องเจอแฟนคลับหลากหลายรูปแบบมากๆมีการต่อปากต่อคำไหมเพราะว่าอย่างเราก็ใช่ย่อย
เอาเลย แฟนคลับครับ โอ้โหคอนเสิร์ตก็สนุกมาก
เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
มีกฎกติกาการดูคอนเสิร์ตไหม
เรียบง่ายครับแต่ว่าเป็นกฎข้อเดียวที่เราจะบอกทุกเวทีก็คือร้องได้ร้องตามถ้าร้องไม่ได้พยายามนะครับพยายามนะครับ
อ่า
ให้ใช้คำว่าพยายาม
ก็พยายามกับเราหน่อย
ได้โปรดนะครับ
อ่า
จ่ายตังค่าบัตรอะไรกันมาแล้วก็สนุกร่วมกันหน่อยอะไรเงี้ยไม่หรอกผมว่าเจนนี่เป็นเจนแบบเล่นมือถือกันเยอะ
ทวง
เล่นมือถือ
อ่าอ่าใช่
เคยเจอหนักสุดอะผมก็คือเอามาพูดเวทีเลยคนนึงมาดูคอนเสิร์ตเราจำได้น้องคนเนี้ย
เล่นเดี๋ยวนะเล่นในลักษณะนี้คือก้มเล่นหรือว่าถ่ายเรา
ถ่ายเสร็จเช็ค
ใช่
เสร็จถ่ายแทบจะไม่เห็นปากขยับร้องเลยแต่ลง
อ่า
story ว่าสนุกมากเสียงแหบเวอร์
เสียงแหบเวอร์แหบตอนไหน
เสียงแหบกี่โมง
มากเสียงแหบเวอร์
ฉันจำเธอได้จ้า เธอแทบไม่ได้ร้องแต่เธอลงแคปชั่นว่าเสียงแหบเลยสนุกมากแหบกี่โมง มาคอนเสิร์ตเหมือนมารับงาน
โอ้แซวเลย
cameraman อะ
เคยเขินเลยเนี่ย
เหมือนมาถ่ายสงสัยถ่าย footage เผื่อเขาอะไรเงี้ยช่วงแรกๆผมจำได้ว่าผมเล่นกลางคืนอะมีน้องคนนึงแบบคือคนแน่นมากวันนั้นที่เราไปเล่นครับคนเดินไม่ได้ทีนี้เกิดปัญหาคือเด็กเสิร์ฟก็เดินไม่ได้
อืม
อืม
หยิบถังน้ำแข็ง
นับ
อ่าอ่าอ่า
เติมน้ำแข็งให้หนูหน่อยเติมน้ำแข็งให้หนูหน่อยก็เลยบอกน้องโต๊ะนั้นอ่ะขอน้ำแข็งเพิ่มอ่ะไปดูหน่อย
อย่างนี้เลย
คนถึงจะหลีกให้เด็กเสิร์ฟเพราะว่าคนก็จะดู
จะดูเรา
อ่าอ่า
เราที่เล่นใช่ไหมครับ
อืม
บางทีก็เขาปิ้นรูปใหญ่ๆมาไปเล่นในห้างแล้วน้องขึ้นมาอยู่ชั้น3เราบอกว่าเราเซ็นให้ได้แต่ต้องลงมาภายใน1
เวอร์เลย
นาทีพึบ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 อย่างเงี้ยมาเราก็เซ็นให้อะไรเงี้ยคือพยายามหา
โอ้
ดีไม่จับรูป
อะไรเล่นเล่นด้วย
หาเล่นกับเขา
แล้วก็โดดลงมา
โดน
ผมว่าส่วนหนึ่งคือที่เราคุยได้เล่นได้เพราะว่าเหมือนนนท์ไม่ได้แบบ มีแฟนๆเยอะแยะมากมายในช่วงแรกแล้วก็จริงๆทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้สึกมากมายนะผมก็รู้สึกว่าเราดูแลเท่าที่
มากแล้วนะ โดน มากตอนเนี้ยมากแล้วนะ
คือบางทีอ่ะบางทีเวลานนท์ถ่อมตัว
บางที
พี่ก็อยากให้อยู่บนพื้นฐานความจริงบ้าง
มันจะทำให้พวกพี่ดูแย่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่เอาจริงกูจำได้นะครั้งที่แล้วอ่ะพัทยาเราเล่นต่อนนท์นะ
บอกไปเลย
พอนนท์ลงเสร็จแม่งคนแม่งเดินออกพรึบเงี้ย
พอโดนลงสดซิวขึ้นคนไม่เอา
คือแบบเอาแล้วจะเหลือคนดูกูหรือเปล่าวะเงี้ย
ไม่หรอก ผมว่าท้ายที่สุดมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละศิลปินเราจะเหลือแค่คนที่รักเราจริงๆ
รักเราจริง
มีหน้าเราไม่ค่อยมี
เฮ้ยแต่จะบอกซิลก็ไม่น้อยนะครับซิลก็ไม่น้อยแต่ว่าซิลค่อนข้างจะชลาลงไปกันเรื่อยๆจะมาในบางที่อาจจะ
มีไม่น้อยครับมี
เนี่ย
ลำบากกันนิดนึง
นนท์เนี่ยก็เจอแล้วนะอย่างสมัยก่อนเราไปเล่น school tour เด็กๆที่แบบเด็กๆที่เราเคยเล่น school tour ทุกวันนี้ก็คือมาซื้อเบียร์
ก็คือโตแล้วอ่ะ
bucket อยู่ใน festival ที่เราเล่น ภูมิใจจังเลย
บางคนอุ้มลูกมา
โตมาด้วยกัน
และล่าสุดก็
หา
โตมาด้วยกัน
มี น้องแล้วคือ
อุ้มลูกมาแล้วอ่ะนะ
โตมาแล้ว
ตามมาจน
อ่า
ท้องจนแบบ จะมีน้องแล้วนะจะลาไปเลี้ยงลูกอะไรเงี้ย
เจอต้องเจอแบบนี้ต้องเจอแบบนี้กัน
อืม
คือผมรู้สึกว่า นั่นแหละเราต่างมีช่วงเวลาที่เราได้พบเจอ
อืม
ถ้ามันโชคดีหน่อยเราก็จะได้พบเจอกันอย่างนี้ตลอดไป
ก็ผูกพัน
แต่ถ้าความโชคธรรมดาผมไม่พูดคำว่าโชคร้ายนะโชคธรรมดาก็คือมันเจอแล้วบางทีมันจากอ่ะมันก็เป็นปกติแต่ว่าอย่างน้อยผมพยายามจำให้ได้มากที่สุดว่าโอ้คนนี้นานแค่ไหนแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามดูแลคนในระยะที่เราเอื้อมถึงได้
อืม
ได้ข่าวว่ามันมีเรื่องการดูแลที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งเวลาที่มาดูคอนเสิร์ตหาที่จอดรถไม่ได้ให้พูดว่า
แค่นั้น อ๋อนนทนนท์หาที่จอดรถได้หน่อยเหรอ
แล้วเขาก็จะหาที่จอดรถได้
หาที่เราเจอ
4-5 คอนเทนต์แล้วพูดปั๊บออกมาต่อหน้าเลยออกมาต่อหน้าเลย
ปึ๊บเข้าเลย
แล้วตอนนี้คนขับรถจอดรถได้ยัง
ลองได้ คนขับรถยังวนอยู่ครับคนขับรถยังวนอยู่ครับ ใครใช้แล้ว work ก็บอกด้วยเพราะผมยังใช้ไม่ work เลย ล่าสุดเจฟซาเตอร์เอาไปใช้วนอยู่ครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
มีความหวัง
กลับมาคอนเสิร์ตครับ
มา
ครับ
กลับ
คอนเสิร์ต
ผม
มาถึงคอนเสิร์ตแล้วพี่นนท์เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งไปเล่นต่างประเทศมาด้วยนี่
ใช่ครับใช่
ที่ไหนครับที่ไหน
เล่นออสเตรเลียครับ เมลเบิร์นบริสเบนซิดนีย์
อันนี้เล่าให้ฟังหรือว่าอวดหรือว่าอ๋อ
อวดครับอันนี้อวดเลย อันนี้คืออวดเลยครับเพราะว่าในชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้เล่นต่างประเทศนั่งรถ
อวดครับ
กี่วันอะ
โค้ชแบบ rockstar ด้วยพี่
เย้
รถโค้ชคันใหญ่นั่งข้ามรัฐอ่ะ
6 เมืองกี่วัน
ผมไปเล่นนิวยอร์กแล้วก็ไปเล่นวอชิงตันดีซีแล้วก็ไปเล่นเพนซิลเวเนีย
เป็นไง
หกเมืองตอนนั้นเรากี่วันนะอาทิตย์หนึ่งป่ะ2
กี่วัน
อาทิตย์หน่อยๆครับ
โอ้ยก็เหนื่อยๆเลยป่ะเหนื่อยๆเลยเพราะว่ามันนั่งรถอย่างเดียวเลยอะ
เหนื่อยมากครับ เหนื่อยมากแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าทีมงานนอนแผ่แม่แบ้กันหมดแบบ
ล็อกสตาร์มาก
เบี้ย
คือนอนเหนื่อยกันหมดอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่า
แต่ก็โอเคนะโอเคนะได้ไปหาประสบการณ์
ใช่ครับ
นั่งทัวร์แบบ rock star
อังกฤษสนุกมาก
เป็นล็อก
ซึ่ง rock star ยังไม่เคยได้ทำยังไม่เคยได้ทำ
แล้วเชื่อไหมพอผมขึ้นรถไปนะ
เคยแค่มีเกือบ
เหนื่อยกันหมด
อ่า
ไม่มีหรอกในภาพที่เราเคยเห็นนะว่าห้องมันจะมีห้องข้างหลังจริงๆนะที่เป็น
อ่าข้างหลังเป็น
อ่า
ห้องมั่วสุมอ่ะ
ปาร์ตี้
เป็นห้องมั่วสุมอ่ะ
ปาร์ตี้ ข้างหลัง
วงผมเอากระเป๋าเข้าไปเก็บหมดเลยเพราะทุกคนจะหลับหมดเหนื่อย
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหนื่อย
มันไม่ไหว
นี่ไปมาหลายประเทศมากมีประเทศไหนที่ยังไม่ได้ไปและอยากไปไหม
มัน โอ้ยยังเลยอย่างล่าสุดก็ปีนี้ไทเปครับญี่ปุ่น
ไทเปไปมาแล้ว
สิงคโปร์ใช่ไหมก่อนหน้านี้ ก็สนุกดีครับอย่างญี่ปุ่นไม่คิดว่าจะได้ไปเล่นนะเพราะว่าใครฟังเพลงเรานะ
เออ
โอ้โห
และมีไหมสรุปเพียบ
มีครับมีก็ดูตามโพลของ Spotify ที่เขาทำแรปอะ เป็น artist แรปอะแบบ170กว่าประเทศใครฟังวะ
อืม มีใครสปินบ้างเนี่ย
แบบชาวเอสกิโมไหมเราไปถึงนั่นไหม
เฮ้ย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
จะไปเอสกิโมเลยเหรอ
เพลงเราไปถึงนั่นไหมแบบเขานั่งฟังช่วงเขากำลังดักปลาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยคือดนตรีพาเราไปไกลมาก
อืม
แล้วยิ่งด้วยยุคทุกวันนี้ผมดีใจมากที่แบบ
อืมอืม
พี่ๆศิลปินอะไรแบบทุกคนยังอยู่อย่าง Zeal อย่างเงี้ยเดินทางมาใช่ไหมครับ ในยุคที่มัน globe มากๆแล้วอะ
อือหือ
ยุคที่มัน globe มากๆการเล่นต่างประเทศเป็นเรื่องที่ไม่ได้ ไม่
ไกลตัวละ
ได้ดูเป็นไปไม่ได้สักขนาดนั้นแล้วอ่ะผมรู้สึกแบบมันเป็นทรายที่ดีครับให้กับคนต่อๆไปอะไรเงี้ยคนอื่นๆด้วย
อืม เราอาจจะได้อยู่ในยุคที่ไปเล่นดาวอังคารได้
อย่าเพิ่งไปดาวอังคารเพราะ
ใจเย็นน่าจะไกล
โอ้แต่ล่าสุด
ยังไง
ว่า
เขาเพิ่ง
ครับ
คอนเสิร์ตสี่ภาคอันนี้เขาจะกลับมา มึงจะไปดาวอังคารทำไมตอนนี้เขาเดินทางไปให้ถึงที่
โอ้มืออาชีพว่ะ
ของทุกๆเขตทุกๆพื้นที่
ไม่มีเขาเราจะจบรายการยังไงครับ
อ่า
Wrap up สักที
จบท้ายสวยๆกับคอนเสิร์ตสี่ภาคนี้อีกสักทีหนึ่ง
ครับ
ขวานของเรา
ดีกว่า
สี่ภาคนี่ก็คือจริงๆเป็น passion ของผมเลยแล้วก็
ชื่อคอนเสิร์ตว่า
นน EP 0.2 ครับเล็กๆแต่ลึก
อืม
คือปกติเราจะมีชื่อแต่ละ EP อยู่แล้ว EP แรกก็ทะเยอทะยานคอนเสิร์ต
อืม
EP 2 ก็จริงๆจังๆคอนเสิร์ต
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นเล็กๆแต่ลึกคือเราไม่ได้ทำในสเกลที่เป็นเท่า EP 1 หรือ2หรอกครับอันนั้นมันใหญ่มากด้วยพื้นที่ด้วยอะไรนะฮอเราเล่นใน
อืม
Impact หรืออะไรแต่ครั้งนี้เราเล่นด้วยเราไปในแต่ละพื้นที่ที่มันใกล้ที่สุดใน Central Hall ครับ
อืม อืม
เพราะนั้นสเกลก็จะ drop ลงมา
ก็คือเล็กแต่เข้าไปลึก
เล็กลงแต่เข้าไปลึกในแต่ละพื้นที่มากขึ้นไปหาทุกคนอย่างเงี้ย
อ่า
คอนเซปต์ดีมีที่ไหนบ้างครับผม
ก็จริงๆก็มีที่เชียงใหม่ครับมีศรีราชาครับมีที่ขอนแก่น
เชียงใหม่
ขอนแก่น
ครับแล้วก็มีที่หาดใหญ่ครับ
ซึ่งตอนที่คุยกันไม่รู้ว่า
อืม
ตอนนี้เหลือแค
โซเอาไปหรือยัง
่
ที่ไหน
เชียงใหม่กับหาดใหญ่ครับ
อืม
สิงหาทั้งหมดเลยนะ
สิงหาเดือนเดียวเลย
ก็คือ
อ๋อทัวร์ไป
สิงหาทั้งหมดเลย
เดือนเดียวเลยครับก็จริงๆมันเป็นสิ่งที่ challenge มากเพราะว่ามันยากครับมันยากในการ
ก็ production ทุกอย่าง
ย้ายทีม
ยกไปหมด
ต้องยก
production
เลยป่ะ
ไปหมด
ใช่
ว้
ใช่
โอ้โห
าว
แต่หลักๆก็มาจากการที่เราได้รับ
คาราวานไปเลยนะ
feedback จากแฟนๆมาในปี 2 ปีมันมีคนไม่ทันเยอะครับใน EP 1 หรือ
อืม
EP 2เงี้ย
มีเพลงใหม่ด้วยวันเวลา
ใช่มีเพลงใหม่ที่เราจะเล่นในทัวร์สี่ภาคนี้ด้วยครับก็โดยรวมก็ประมาณนั้นครับโดยรวมก็ประมาณนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนมาสนุกกันเพราะว่าครั้งนี้เรายกไปหาเอง
อืมอืม
cost สูงทรัพยากรของคน
อืม
เวลากำลังเงินอะไรเงี้ยมันหนักมากก็ยังไงอยากให้มาดูเผื่อมันเป็นรอบสุดท้ายที่เราทำทัวร์สี่ภาคฮะ
โอ้
ใช่
เพราะว่ารอบ
พี่
แล้วที่
ต่อไปจะเป็นทัวร์10ภาค
เหนื่อยมาก
ครับ
10 ภาคเลยเหรอ
มัน
พี่สี่ภาค
เรามีแค่สี่
มันมีภาพพิสดารด้วยนะอันนั้น
นี่ทีมงานนับเอาทุนมานับ budget
หนักหนัก
พอดีผมอยากได้นั่งร้านเพิ่มพี่มีเศษเงินช่วย77
พี่ถามนิดนึง
ครับ
แอบบอกได้ไหมว่าแบบจะมีความพิเศษอะไรบ้างที่มันแบบแตกต่างจาก
มีความพิเศษเหรอจริงๆแน่นอนว่าเราไปแต่ละภาคเราไปในโชว์ของมันเป็นฝั่งดนตรีครับก็จะเอา
คอนเสิร์ตอื่น
sound และเสียงของแต่ละภูมิภาคมาด้วย
มา
อย่างเช่นไปเชียงใหม่ผมก็จะเอาเสียงจิ้งหรีดที่เกิดที่เชียงใหม่เลย
อ๋อ เอ้ยไม่น่าใช่แล้ว
เฮ้ย ใช่เหรอ
ๆจิ้งโก่ง
ไม่ใช่โอ้
ละเอียดไปปะวะ
เอา
จิ้งโก่ง
ไมค์แบมเนี่ยจู่เขาจ่อเข้าไป
อ่า
ไม่
ชอบ
จู ไม่จู
ไปจีไปจอ
เออไปจู
ไปจ่อที่จิ้งหรีดไม่แต่จริงก็จะมี
ไปจอ เดี๋ยว
sound design ด้วยซึ่งจริงๆก็คนที่ดูแลดนตรีในครั้งนี้ก็ยังเป็นคนเดิมกับ
อ๋อ ตามแต่ละภาค
EP 02 ที่ล่าสุดเราทำไปก็คือพี่โน่ครับ
อืม อื
อ๋อพี่โน่พี่ดาโน่
ม
ดานโน่ดานในใช่แล้วก็
โอเค
เชื่อมือได้เชื่อมือได้
ประมาณนั้นเชื่อมือ
เชื่อมือได้เชื่อ
นะครับ
ได้
มือได้
ที่คุยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้คือนนท์เขามีความรักความชอบในเสียงเพลงของเขามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอ่ะในทุกช่วงเวลาของเขาอ่ะเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ต
อืม
โอ้ยหลักการพ็อกเก็ตบุ๊กปะเนี่ย
ที่เขาจะจัด ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด
ครับผม
วันนี้ได้ประโยชน์จากนนท์มากๆเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่เคน
ขอบคุณนนท์มากๆเลยนะครับวันนี้
มาพี่ช่วยครับพี่ชายครับ มาพี่เป๊กครับพี่ปอครับผม
แล้ววันนี้เราขอบคุณบริษัทนะผม Advanced Photo System นะครับผมที่เอาไฟอมรันมาเซตให้ครับผม
อ่า
สวยแบบนี้ครับผม
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด
ครับ
ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ กดกระดิ่ง
กิ้ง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 
ด้วยกับรายการ Zeal Lock Bann ที่ช่อง
Zeal Rock Band
แล้ววันนี้ขอขอบคุณน้องนนทนนท์ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ